วันนี้มาบ้านอาจารย์ดอนเห็บเหล็ก
มันบ่ตุ้มกัน
อันนี้ อ้อมอ้อมหนองว่าเนี่ย อ้อมหนองว่า
ปะปะไอ้เบิ้งพี่ก่อน
อันนี้ ลาบเป็ด ลาบเป็ด
ครับผม ปะมาพี่ปะ
ลาบเป็ดฮะ
มาเบิ้งพี่มาพี่
ไปเบิ้งใส่
มาพี่มาพี่
โอเคโอเค อาจารย์ดอนอันนี้อันนี้นะ นี่อันนี้นะ อ๋อนี่ใกล้ใต้น้ำอ่ะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย
บ่แม่นไก่แต่ นี่ครับผม
โอ้ตากินนะวะพ่อละ
ครับผม
ใกล้ใต้น้ำโอ้น่ากินน่ากิน
ไก่เฝ้าครับผมนี่ไก่เฝ้าไก่เฝ้าครับผม
อาจารย์ดอนเห็บเล็กเห็บแซ่บ
นี่ไก่ไก่บ่แม่นไก่ตุ๋นลืมครับผมนี่ไก่เฝ้าครับผม <laughs> ไก่เฝ้าเด้อครับเด้อครับผม
โอ้ยอยากแซ่บเลยมั้ย
ครับผมเบิ้งเลยครับผมหอมห่วย
ว่าละ พอไม่ไฟ
หอมห่วยครับปลารมอยากแล้วครับผม <laughs>
อยากตัวละ
โอ้ยโทษนะครับรถแต่งตัวบ่สุภาพปานใดอันย้อนว่าคว้านแนวอยู่ได้กินนี่ล่ะย่านเพิ่นบ่ได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ อ่าเบิ้งแล้วครับผมสีสันบ่เบิ้งเลยครับผม
คนละคนละคนละ
เบิ้งเลย
โอ้สุดยอดเลยอ้อม
เบิ้งครับผมชิมก่อน โอ้สุดยอดครับผม
สุดยอดสุดยอดคัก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 
เขาเป็นผู้ให้สิ
เทียมงานมากินขอกัน
ไล่สด
ถ่ายมิวสิกได้เอ็มวีได้ปุ่นตัวดิ
ได้แล้วนะ
ได้แล้วเนี่ยนี่อาจารย์ดำเนี่ยโอ้ยอาจารย์อาจารย์หม่อมเนี่ย
ให้ได้เลยละเอ็มวีได้กูแล้ว ขออันพวงมาลัยจากทางอะไรก็ได้นะ
ห้าบาทสิบบาทเพราะอะไรเนี่ยนะ
ได้ด้วยอ่ะ
อ่าขอวัฒนะ
ดีละ มันแดด ไม่เอาหุ่นมาหรอมา
วันนี้มากินขอวันอาจารย์ดอน ทีมงาน ทีมงานเพชรศรีอาจารย์เสน่ห์ ขอร้าย